สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ที่นี่โรงเรียนเมืองแกพิทยาคมค่ะ
ค่ะ เอพี่ปลาคะวันนี้เห็นคุณครู chaisit บอกว่าจะพาเราไปที่ไหนนะคะ
อ๋อวันนี้คุณครู chaisit จะพาเราไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ชุมชนบ้านแสงจันทร์กันค่ะน้องเฟส
เย้ดีใจจังเลยในที่สุดก็จะได้เปลี่ยนบรรยากาศออกไปเรียนรู้นอกสถานที่แล้ว
แหมแหมไม่ต้องดีใจขนาดนั้นก็ได้ค่ะ
งั้นเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย
ไป
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านแสงจันทร์ นั่นไง อาจารย์ไพรัตน์ชื่นศรี
งั้นเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย นั่นสิคะน้องเฟส
อาจารย์อยู่ไหนนะ
นั่นไงอาจารย์
สวัสดีค่
ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ะ
อาจารย์กำลังทำอะไรอยู่เหรอคะเนี่ย
อ๋อกำลังพอดีกำลัง เพาะกล้าไม้อยู่ เปลี่ยนถุง
พอดีว่าวันนี้พวกหนูอะค่ะ สนใจที่จะอยากมาเรียนรู้เรื่องวิถีชีวิตความพอเพียงอะค่ะไม่ทราบว่าอาจารย์พอที่จะพาพวกเราไปเรียนรู้ได้ไหมคะ
ครับ ได้ได้ได้
ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะส่วนท่านนี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการท่านสุภเลิกษ์ภายงามนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองแกพิทยาคมค่ะสำหรับวันนี้ท่านก็อยากจะมาเรียนรู้กับพวกเราด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ ยินดี ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านอาจารย์ไพรัตน์ ขึ้นศรีครับที่ได้ให้ โอกาสลูกๆนักเรียนของเราได้มาเรียนรู้ในสถานที่ตรงนี้นะก็ต้องขอชื่นชมครับว่าเป็นสถานที่ที่ ชุมชนแถวบ้านเราที่ได้เรียนรู้ได้ศึกษา แล้วก็นำไปเป็นวิถีชีวิตในการพัฒนาตนเองในการ ดำรงชีวิต ซึ่ง สวนป่าตรงนี้ สถานที่แหล่งเรียนรู้ตรงนี้ ถือว่า เป็นปอด ของชุมชน แล้วก็เป็นแหล่งทำมาหากินที่จะ ฟื้นฟูอาชีพ จะเรียนรู้อาชีพเพื่ออนาคตของลูกหลาน วันนี้ต้องขอบคุณ ท่าน
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับอาจารย์ไพรัตน์ชื่นศรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันคะพี่ปลา
อ๋อวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องวิถีชีวิตของความพอเพียงนะคะ ซึ่งอาจารย์ท่านได้เตรียมฐานมากมายไว้ให้เราศึกษาและเรียนรู้
เดี๋ยวเราไปดูฐานต่างๆด้วยกันนะครับเชิญครับ ระวังระวัง ดูรถ
พี่ปลาค่ะที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะก็คือเครื่องบดใบไม้
ดินปุ๋ยไข่ยังไม่มีขาย
ซึ่งอาจารย์เนี่ยคิดว่า
ถ้าเราทำเรื่องนี้ก็จะมี
การที่เราปลูกต้นไม้ค่ะ 10-20 ปีกว่าเราจะได้เนื้อไม้แต่ในใบไม้อะค่ะเราสามารถนำเอามาเป็นปุ๋ยนำเอามาบดเนาะ แล้วใน1 ปีอะ
ตัวนี้ก็จะเป็นรายได้ที่เราอยากให้ชุมชนได้คือคำตอบคือปลูกต้นไม้กว่าจะได้เนื้อไม้ มันต้องใช้เวลา 10-20 ปีแต่ว่าถ้าเราทำอันนี้ปลูกปั๊บได้เลย มีต้นไม้อย่างปีเดียวเราก็ได้ใบไม้เยอะเพราะมันใบไม้ทำผ่านไปทุกปี ตัวนี้ก็จะเป็น
อย่างเช่นถ้าเราขายใบไม้อย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไปเป็นส่วนผสมของดิน
ใช่
หรือว่าเอาไปใส่เลยก็ได้
ไปใส่เลยก็ได้ครับไปใส่เลยก็ได้คือที่เราแนะนำก็คือเอาให้ผสมปุ๋ยคอก คือทำเองก็ได้ซื้อใบไม้ไป10 บาทแล้วก็ผสมปุ๋ยคอกขี้หมูขี้วัวอะไรพวกนี้ก็ใส่ต้นไม้ได้เลย ครับ แบบ พื้นๆเล่าต่อกันมาใช่ไหมแต่ของเราก็ใช้เทคโนโลยีใช้ระบบน้ำ หยดน้ำ มินิสปริงเกอร์อะไรพวกนี้เราก็ ใช้เทคโนโลยีเข้ามา อย่างมะนาวเนี่ย ปกติมะนาวมันจะชอบแดด 70% แต่เราเอาไว้ในร่มแต่สามารถทำให้ออกดอกได้ออกลูกได้ ก็ปลูกต้นไม้ก็จะร่มรื่นครับอย่างต้นไม้พวกนี้เรานอกจากปลูกไม้ยืนต้นเราก็ปลูกไม้ผลใส่เข้ามาด้วย แล้วก็ปลูกสมุนไพรข้างล่าง ใบไม้พวกนี้ก็เป็น เงินหมดเนาะ นี่ตรงนั้นเป็นเราทำปุ๋ยหมักแต่ว่ามันต้องใช้เวลาประมาณสัก2 เดือน
ที่โรงเรียนก็เคยทำค่ะ
ต้องใช้ปุ๋ยคอกเข้ามาช่วยด้วย ลูกขนาดนี้กินได้
แล้วพี่ปลาคะฐานนี้คือฐานอะไรคะ
ค่ะ อันนี้ก็เราก็มาอยู่กับฐานแหนแดงเหมือนเดิมนะคะแต่เป็นการเลี้ยงแหนแดงที่
ที่เราซื้อมา เรามาเพาะเองแล้วนี่ก็ แจก
ลดต้นทุนนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงในกะละมังค่ะ ซึ่งแบบ ค่ะ จะช่วยให้เราแบบลดต้นทุนได้มากขึ้น แล้วก็
ตัวเล็กมันจะเชอรี่เรื่อย
ส่วนตรงนี้ก็คือเราก็สามารถเลี้ยงหอยเชอรี่ได้ค่ะ
เชอรี่สีทอง
แล้วก็
แล้วก็เชอรี่สีเหลืองสีทอง
ให้น้องหอยก็กินแหนแดงเข้าไปด้วย
น้อย ประมาณสัก7 ถึง 14 วันถ้าเราด่วนก็7 วันถ้าไม่ด่วนก็14 วันมันจะเต็มเลยแบบนี้ เห็นไหม นี่แบบนี้คือประมาณ10 วันแล้ว เราก็ต้องแบ่งครึ่งแล้วตอนนี้ เนี่ยต้องแบ่งครึ่งออกเนี่ยตัวนี้ก็เอามาเลี้ยงใน แบ่งออกครึ่งหนึ่งเลยหรือเอาไปใช้ประโยชน์
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในฐานเลี้ยงมดแดงนะคะ ซึ่งเราจะทำการเลี้ยงมดแดงแบบเรียนแบบธรรมชาตินะคะ ซึ่งเราจะตัดขวดแล้วการให้อาหารของเราก็คือ เราจะให้อาหารด้วยการ
เราก็ดึงเชือก
นำเศษอาหารที่เรากินมาให้น้องได้นะคะ แล้วก็จะมีเชือกผูกแบบนี้นะคะ
ค่ะพี่ปลาค่ะแล้วที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะนั่นก็คือบ้านดินค่ะ อาจารย์บอกว่านะคะ บ้านดินเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีต้นทุนการผลิตที่สูงเลย แล้วก็ไม่ต้องมีฝีมือทางการช่างนะคะ ส่วนประกอบของบ้านเนี่ยก็เป็นดินทั่วไปเลย แล้วก็ผสมกับแกลบนะคะพี่ปลา
ค่ะแล้วน้องเฟย์คะแล้วบ้านดินเนี่ยสามารถอยู่ได้นานแค่ไหนเหรอคะ
โหอาจารย์บอกว่าสามารถอยู่ได้ถึง 99 ปีเลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังที่ก่อตั้งนี้นะคะ ก็สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2549 ค่ะ 16 ปีมาแล้วค่ะพี่ปลาหลังเนี้ย
โอ้โห นานมากเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับไส้เดือนแดงแอฟริกานะคะ นี่นะคะเราได้มาแล้ว น้องก็คือเลี้ยงง่ายมากเลยนะคะ แบบ
ก็ปล่อยไว้นานแล้ว
สามารถกินอะไรได้บ้างคะ
ใช่ค่ะ
เราขยายไปเรื่อย
มูลวัว มูลหมู มูลสุกรนะคะ หรือว่าเป็นมะเฟืองนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขณะนี้อาจารย์ก็กำลังสอนวิธีการ
เรา
ร่อนมูลไส้เดือนอยู่นะคะ
เอาขี้วัวเราก็ได้
ซึ่งประโยชน์ก็มีเยอะมากเลยค่ะเช่น
แต่ว่าขี้วัวเราอาจจะ
เราสามารถเอาไปจำหน่ายเพื่อเพิ่มมูลค่าได้ค่ะแล้วก็ทำอะไรอีก
ก็จะมีวัชพืชนะครับแต่ไม่เป็นไร คือเราไม่ต้องการให้
ได้ค่ะน้องเฟส
สามารถเอาทำ
วัชพืชมาอยู่ที่มูลไส้เดือน
เป็นปุ๋ยนะคะปุ๋ยปลูกต้นไม้เจริญ
เวลาเขาเอาไปปลูกไปอะไรมันจะเกิดวัชพืช
งอกงามดีมากๆเลยค่ะ นอกจากการหมักมูลไส้เดือนเนี่ยนะคะ ทั่วไปเขาก็จะใช้แค่มูลวัวใช่ไหมคะ แต่อาจารย์ของเราเนี่ยก็คือใส่แหนแดง เพิ่มแหนแดงเข้าไปด้วยเป็นการเพิ่มโปรตีน แล้วก็เพิ่มสารอาหารแก่ปุ๋ยค่ะ
ค่ะนี่นะคะน้องเฟสนี่ก็คือ
เยอะมาก
มูลไส้เดือนที่เราร่อนมาแล้วก็แพ็คใส่ถุงค่ะเราสามารถนำไปจำหน่ายได้ค่ะ
นี่คือลูกมันก็จะอยู่อย่างนี้แหละ ปกติ
สุดยอด
สุด
ตอนนี้เรา
มากๆเลยค่ะ
ยอดมากเลยค่ะ
และนี่ก็คือโรงเลี้ยงไข่ไก่ของอาจารย์นะคะ
ค่ะ
ไก่อารมณ์ดี
ไก่อารมณ์ดี ก็มีไก่อยู่นี่อาจารย์บอกว่ามีไก่ทั้งหมด 33 ตัวก็ออกไข่วันละ 33 ฟอง
ไข่วันละ
ตกวันละ ตกตัวละฟองเลยใช่ไหม
ครับทุกวันทุกวัน
ออกทุกวัน
ชาวบ้านเราทำเนี่ยบางทีไม่มีศูนย์ที่จะ ไม่มีตัว เขาเรียกว่าแหล่งที่จะเรียนรู้ร่วมกันเราก็เป็นปณิธานที่ ครูได้ทำเพื่อในหลวงก็เลยใช้พื้นที่ตรงนี้ ของพ่อให้ประมาณ34ไร่ก็มาทำศูนย์ แล้วเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ บางอย่าง เราอาจจะเรียนรู้โดย การทำซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนงานวิจัยอยู่เป็นหลายครั้งกว่าจะได้ไปเป็นความรู้
ได้พวกเรากลับได้ครับเชิญ เดินแล้วครับ
ครับ
เอ๊ะพี่ปลาคะ แล้วทำไมเราต้องถึงมีการออกไปเรียนรู้นอกสถานที่ด้วยล่ะคะ
อ๋อจริงๆแล้วการเรียนรู้นั้นทุกคนควรจะมีการเรียนรู้ที่หลากหลายการเรียนรู้นะคะ การที่เราเรียนรู้เฉพาะในโรงเรียนนั้นอาจทำให้เราไม่ได้รับประสบการณ์ตรงจากการใช้ชีวิต การมีส่วนร่วมหรือการมองเห็นสิ่งใหม่ๆค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้นำประสบการณ์เหล่านั้น มาปรับใช้ในชีวิตจริงของเราได้ค่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ ที่บอกว่าการเรียนรู้ไม่จำเป็นต้องนั่งอยู่ในห้องเรียน ไม่จำเป็นว่าต้องเอาไปใช้สอบ เราอาจจะเรียนเพื่อค้นหาตัวเอง สร้างอาชีพ สร้างรายได้ หรือว่ากับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงในทุกๆวันเนี่ยค่ะ ทุกๆคนก็สามารถเรียนรู้ได้ นี่ใช่ไหมคะพี่ปลาที่เรียกว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ใช่ค่ะน้องเฟส
ค่ะสำหรับโรงเรียนเมืองแกพิทยาคมของเรานะคะ ยังมีแหล่งศึกษาเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมาย ที่ให้พวกเราได้ไปสัมผัสกันค่ะพี่ปลา
ค่ะไว้โอกาสหน้าพวกเราจะพาไปศึกษาแหล่งเรียนรู้อื่นๆอีกนะคะ
สำหรับวันนี้ดิฉันพิลาออนเขตสิงห์
ดิฉันวนิดาอุสาลัม
ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย